วันนี้แคทอยู่ที่นครนายกนะคะทุกคน วันนี้มาแคมปิ้งค่ะ แคมปิ้งที่ไทยครั้งแรก ก่อนที่จะไปออสเตรเลียไม่เคยแคมปิ้งมาก่อน พอไปออสเตรเลียก็แบบว่าเพื่อนพาไปแคมปิ้งนู่นนี่นั่นชอบ พอกลับมาไทยก็อยากจะมาแคมปิ้งบ้าง แต่แบบที่นี่แบบโคตรร้อน 36 องศา ตอนนี้ 4:30เพิ่งกางเต็นท์เสร็จ ก็ตอนนี้อยู่ที่นครนายกนะคะ Bamboo Camping and Cafe ก็มันก็จะมีรถบ้านนะคะ มีรถบ้าน มีที่นอน มีในห้องแอร์ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาลำบากมาตั้งเต็นท์แคมปิ้งทำไม ก็เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมีกินหมูกระทะ แล้วก็ มีดูหนัง คล้ายๆดูหนังกลางแปลงนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันนะ บรรยากาศแบบฟินเวอร์ ถ้ามาหน้าหนาวก็คือแบบโคตรโรแมนติกอะแต่กลางคืนก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะทุกคน ก็ถือว่าโอเคนะที่นี่ EP หน้าเราจะไปนอนกางเต็นท์กันที่ไหนรอติดตามนะทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน